สวัสดีครับผมโอ๊ตธนธรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับผม
ครับก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้อยู่กับผมกับอาจารย์กัตเช่นเดิมนะครับก็
ครับผม
หลังจากห่างหายกันไป1 สัปดาห์
หนึ่งอาทิตย์ครับผม
นะครับก็ติดภารกิจกันไปนะครับก็ วันนี้ก็กลับมาประจำการเรียบร้อยแล้วนะครับแต่กลับมาก็
ครับผม
แม่ด้วยความห่อเหี่ยวนิดนึง <laughs> ด้วย เนื่องด้วยสภาพตลาดก็อย่างที่เราเห็นกันมานะครับก็โหช่วงเดือน2เดือนนี้ถือว่าหนักหน่วงนะครับพี่
โอ้โหเหนื่อยฮะเหนื่อยมากใช่
โอ้โหลงมาเป็น เกิน100จุดเลย
ครับต้องบอกว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันเข้ามาในช่วงนี้ช่วงตอนนั้นก่อนหน้าเนี้ยนะถ้าจำกันได้เราคุยเรื่องเฟด
ครับ ครับ
เฟดน่าจะยังไม่ลดดอกเบี้ยอาจจะขึ้นด้วยเผลอๆเพราะว่าเงินเฟ้อมันไม่ลงปรากฏว่าผ่านไปสักแป๊บหนึ่งมันมีเรื่องสงครามเข้ามาอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
ใช่ ก็กดดันเข้ามาอีกโอ้โห
โอ้โหมันอันนี้คือหนักเลยเพราะว่าเหมือนกับว่ามันไม่จบ
ครับ
แล้วมันก็ดูแล้วอิสราเอลเขาก็ยังดูแล้วท่าทีไม่ค่อยยอมเท่าไหร่นะฮะมันก็เลยทำให้ ดูแล้วมันยืดเยื้อ เดี๋ยวหยุดมั่งเดี๋ยวไม่หยุดเดี๋ยวเจรจาเดี๋ยวไม่เจรจาโอ้โหมันคราวนี้
ใช่
ปวดหัวเลย
กลายจะเป็นแบบโอ้โห sentiment หรือ factor ในเชิงลบเนี่ยมันถาโถมจริงๆนะช่วงนี้นะครับ
ใช่ มันก็เลยทำให้เหมือนกับแบบโดยอันเดิมอ่ะมันก็ ซุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว <laughs> มีอีกหนึ่งเสี่ยง
ของเดิมคืออาจจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วก็มีของใหม่เข้ามาอีกโอ้โห
นะมันเลยยิ่งทำให้ความไม่แน่นอนมันสูงขึ้นเพราะนั้นแน่นอนนะฮะเรื่องของต่างชาติเวลามันมีความไม่แน่นอนมีความอย่างเงี้ยนะเขาก็เลือกที่จะลดความเสี่ยง
ครับ ครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ตลาดหุ้นเนี่ยลงเกือบทั่วโลกนะฮะไม่ใช่เฉพาะไทยนะฮะเวียดนามนี่ก็หนักนะ
ใช่
นะแต่สินทรัพย์ที่ขึ้นแรงๆช่วงนี้คืออะไรครับทองคำมามันชัดเจนอยู่
ครับ ทองคำโอ้โห ใช่
นะว่าเขาไปเลือกที่จะเข้า
ไป safe haven ปลอดภัยมากกว่าหรืออะไรพวกนี้นะครับ
สินทรัพย์ ปลอดภัยถูกต้อง นะ ครับช่วงนี้ก็เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงนะฮะ
นะครับสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงก็ถูกกดดันกัน across the board เลยพูดเลยว่าอย่างนั้นละกันนะครับก็ยังไงก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของสภาพจิตใจของเราด้วยเนาะเพราะตอนนี้แบบโอ้โห
ใช่ ถูกต้องครับ
feedback จากอย่างลูกค้าผมนี่หลายท่านนี่ห่อเหี่ยวมากนะครับแต่ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันแล้วก็จริงๆก็ต้องมองว่ามันก็เป็น cycle ของการลงทุนนะพี่
ถูกต้องเลยโอ๊ตพูดถูกมากเลย
มันมีลงก็ต้องมีขึ้น
แน่นอนฮะมีขึ้นตอนผมจำได้นะตอน
นะครับ
1,700 นะลูกค้าไม่ยอมขาย
ครับ
โทรมาไม่ยอมขายมันไม่ไปต่อเหรอผมขายเธอมัน overbought แล้วนู่นนี่นั่นไม่ยอมขายพอลงมาเนี่ย
ครับ
1,300 กว่าๆไม่กล้าซื้อละ
ใช่
มันนั่นแหละมันเป็นตามอารมณ์อ่ะ
มันก็เลยดู ถ้าอย่างนั้นมันก็เลยดูผิดรอบหรืออะไรอย่างนี้ไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะ
ต้องครับ
เอาตัวนี้เป็น lesson learn แล้วกันเพื่อได้มาปรับใช้ในอนาคตได้นะครับก็อย่างที่บอกการลงทุนเป็นภาพของ
ใช่ ใช่ครับ
cycle อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราอาจจะ บริหารจัดการ money management ใน portfolio ของเราดีๆ ลองมาปรับ
ใช่
rebalance หรืออะไรต่างๆ ในช่วงที่มันลงมานี่อาจจะเป็นโอกาสก็ได้เนาะเพราะหุ้นหลายๆตัวมันก็คือเปิด upside ในเชิงของ valuation เนี่ย
ถูกต้อง
ได้เยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะครับซึ่งวันนี้เราก็อาจจะมี trick ในการสแกนหุ้นมาแชร์กันด้วยว่าเฮ้ยจะไปจับหุ้นที่มันมีfundamental ที่มันค่อนข้าง support ด้วยเป็นหุ้นใหญ่อยู่ในเซ็ตร้อย
ใช่
จะมีแรงซื้อจาก NVDR เข้ามาในช่วงนี้ด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีปันผลที่มัน support ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเรามองว่าเป็นจุดที่มันสามารถเป็นเบาะรองรับได้ระดับหนึ่งเนาะ
ถูกต้องครับ
พอมันยิ่งลงมาเยอะๆ dividend yield จะยิ่งเพิ่มเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มเป็น spotlight ให้กับนักลงทุนที่สนใจที่จะมาลงทุนด้วย
ใช่ แล้วก็ช่วงท้ายๆปีเนี่ยนะมันก็จะมีเรื่องของตัวการซื้อ
ครับ
RTF SSF มันก็ไม่แน่
RMF อะไรพวกนี้ครับ
ที่แบบ พอมีเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยกองทุนเขาก็ต้องมาช้อปปิ้งหุ้นใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆพวกเนี้ยเข้าไปในพอร์ตเขานะฮะ
ใช่ใช่ ใช่อ่ะอย่าเพิ่งหมดหวังกันซะทีเดียว
อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวัง
ให้ ตามกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีจุด
<laughs>
trigger หนึ่งเนี่ยมันทำให้เป็น turning point ก็ได้
ใช่
แล้วเราก็จะได้ เขาเรียกว่าให้ ทำ return ให้มัน cover ขึ้นมาได้
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะโอเค แน่นอนรายการของเราเป็นรายการ educate เรื่องเครื่องมือนะครับในการลงทุนวันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับมา educate ในแอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert นะครับก็อยู่ใน part ของการ ลองมาสแกนหุ้นกันดู
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับ
แม่สีไม่เปลี่ยนเลยนะ เห็น
<laughs>
ตาแดงมาหลายวันแล้วเนี่ย
โอ้โห แดงมาเป็นเดือนแล้วดีกว่าพี่ <laughs> บางวันแดงมากแดงน้อยโอ้โห
เออ นะ
น่าเหนื่อยใจเหมือนกันนะครับ เห็นช่วงเช้านี่ก็เขียวนะครับอันนี้เราอัดรายการกันเมื่อวันศุกร์เมื่อวันศุกร์นี่โอ้โหเปิดตลาดมาก็ยังเขียวอยู่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแดงแล้วไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องธีมในการสแกนกันละกันเผื่อเป็น
ใช่ ลองหาหุ้นดูหุ้นดีๆดีกว่า
เผื่อเป็นชุดหุ้นเผื่อเป็น watch list ให้กับเราได้นะครับคือ
ครับ
ผมอาจจะแชร์อย่างนี้ครับในเชิงของ ตลาดที่มันเป็น downtrend ลงมาเนี่ย
อืม
หนึ่งเลยเนี่ยเราต้องมีจุดที่เป็น trigger point ของเราด้วยแหละว่า
ครับ
SET Index เนี่ยถ้าเรามอง valuation อย่างเช่นยกตัวอย่างลงมาถึง price to book ที่ระดับ-2 SD แล้วเนี่ยซึ่งตอนนี้ใกล้แล้วนะผมไปดู stat มาคือระดับ
อ่า ใกล้มากใช่ใกล้มาก
1,350 ลงมาเนี่ย
อืม
อันนี้อาจจะเป็นจุดซื้อสำหรับไม้แรกของเราก็ได้ใช่เราก็วางแผนการลงทุนไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ
ทยอยสะสม
ให้จุด trigger ทางด้าน SET Index กับตัวนี้เราก็ต้องมีชุดหุ้นหรือ universe ของหุ้นไว้ด้วยว่าเราจะซื้อตัวไหน
ชุดหุ้น ถูกต้องถูกต้อง อ่า
พอมันลงมาถึงจริงเนี่ยเราจะได้มี watch list ของเราที่เข้าไป action ได้ทันที
ใช่ครับ
ไม่งั้นพอลงมาจริงสถานการณ์จริงมันจะงงพี่ว่า
ถูกต้อง
เฮ้ยแล้วเราจะซื้ออะไรล่ะเราจะทำยังไงต่อ
เออพอลงมาทำตัวไม่ถูกอีกอืม
ใช่ ไม่รู้จะซื้ออะไรอีกซื้อผิดซื้อถูกอีกเพราะฉะนั้นเราควรจะ ทำการบ้านไว้ก่อนว่า
อ่า
watch list ของเราเนี่ยจะเป็นตัวไหน
ครับ
นะครับ โอเคนะครับก็เหมือนเดิมวิธีการสแกนหุ้นนะครับก็เข้าไปที่เมนูปุ่มบนซ้าย ด้านบนตัวนี้นะครับเสร็จแล้ววันนี้เราจะมา
ด้านบน
mix สูตรกันนะครับก็ต้องเลือกมาที่เมนูที่ชื่อ Radar Builder
Radar Builder ครับ
นะครับก็ คลิกเข้าไปนะครับหรือเอานิ้วแตะเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับกด add new radar เนี่ยนะครับเมนูตรงนี้ที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมี criteria ต่างๆหรือเงื่อนไขในการสแกนโอ้โหเยอะแยะมากมาย
เยอะมาก
ให้เรามาเลือกนะครับทีนี้อันดับแรกเลยอย่างที่แชร์ไปนะครับเราก็ต้องเลือก เราเน้นหุ้นใหญ่ไว้ก่อน เนี่ยครับมาเลือกเมนูตรงกลางนี้ที่ชื่อว่า set นะครับแล้วก็มาเลือก
จริงๆต้องเรียนถูกนี้ทำไมไม่เอาชุดเล็กหุ้นเล็กล่ะเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้ชุดเล็กเหมือนตลาดจะไม่ค่อยชอบ
เออใช่
นะแล้วสมมติว่าเกิดมันเป็น
โดนหนักเลย <laughs> ครับ
turn point กลับไปนะตลาด rebound กลับไป
rebound ขึ้นมา
จะเป็นอาจจะเป็นฝรั่งอาจจะเป็นกองทุนอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมว่าชุดหุ้นที่เขาจะมาซื้อไม่ใช่ชุดเล็กหรอก
ใช่
ต้องเป็นชุดใหญ่ก่อน
ใช่
นะอันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเรายังโฟกัสที่ตัวเซ็ตร้อยอยู่นะครับ
ต้องนะครับก็เสริมพี่กัสคือถ้าไปดู historical นะสถิติย้อนหลังเนี่ยรอบก็จะเป็นอย่างเงี้ยเสมอแหละ
ถูกต้องเวลาเด้งต้องเป็นหุ้นชุดใหญ่ก่อน
เอา หุ้นตัวใหญ่เนี่ยขึ้นก่อนเสมอ
ใช่เดี๋ยวพอชุดใหญ่พักแล้วเนี่ยคราวนี้
นะครับ เดี๋ยวมีแถว 2แถว3อะไรพวกนี้มาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน
ถูกต้องถูกต้อง
step by step เนาะ
ถูกต้องครับ
อ่ะโอเคเนี่ยครับเราก็มาเลือกได้ ว่าชุดหุ้นที่เราจะเจอเนี่ยต้องอยู่ในเซ็ตร้อยเท่านั้นนะครับเราก็มาเลือกก่อนเลยเนี่ยครับเซ็ตร้อย
ครับผม
ขึ้นเครื่องหมายถูกไปมันก็สแกนมาละ100ตัวอันนี้ก็ตรงไปตรงมาที่
ตรงไปตรงมา
อยู่ในเซ็ตร้อยปัจจุบันนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะ มาเลือกอีก criteria หนึ่งนะครับก็ให้เลือกไปที่เมนูที่ชื่อว่า Radar ตรงนี้นะครับเราก็จะมาเลือก หุ้นหรือชุดหุ้นที่มีการซื้อเข้ามาใน NVDR ด้วยเยอะๆในรอบ 1เดือน
อันนี้ต้องบอกว่า เข้าถ้ำเสือ ต้องบอกแบบนั้นเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักทุนสังเกตได้ว่าฝรั่งขายตลอดเลย
นะครับ ครับ
แต่มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งครับที่ฝรั่งซื้อ
เออ
อันนี้มันแปลกเพราะว่าฝรั่งขายแต่ทำไมเขาซื้อถูกต้องถูกต้องเพราะนั้นไอ้ชุดพวกนี้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันเป็น
ใช่ มันดูย้อนแย้งเนาะ ครับ
turning point ได้
ใช่
นะฮะอันนี้เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงจับตัว
ครับ
NVDR เข้ามา
ใช่อันนี้คือเป็นไอเดียของเราเนาะว่าแบบเอ้ยโอ้โหเราก็เห็นเนี่ยฝรั่งเขา
ถูกต้องครับ
net sell กันทุกวันวันละ1,000
ขายมา
2,000 3,000มาตลอดที่แต่มีไอชุดหุ้นเนี้ยกลายเป็นมาซื้อใน NVDR
ถูกต้องครับถูกต้องแสดงว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆละในกลุ่มชุดหุ้นพวกนี้นะครับ
นะครับ ใช่ แล้วก็สันนิษฐานว่าถ้ามี turning point อย่างที่พี่กัสบอกเนาะก็ชุดหุ้นพวกนี้แหละ
นั่นแหละมันจะเป็นกลุ่มที่เม็ดเงินน่าจะเข้ามากลุ่มแรกๆ
อาจจะเป็นตัวที่ ใช่ นะครับโอเคเราก็เลือกมาที่เนี่ยครับเมนูที่ชื่อว่า NVDR ตรงนี้เลยนะครับก็กดเข้าไป เสร็จแล้วก็มาเลือก criteria อันที่2ด้านบนตัวนี้1M คือ1 month
1 เดือน
1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นตัวไหนที่มีซื้อเข้ามาใน NVDR เยอะๆที่มันเป็น net buy เนี่ย
ครับ ใช่
ตัวไหนบ้างเนี่ยครับเราก็กดเข้าไป
ฝรั่งขายตลอดหุ้นตกตลอดแต่ NVIDIA เป็น net buy นะ
ใช่คือผมว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยมันต้องช่างสังเกตระดับหนึ่งด้วยนะพี่
ถูกต้องครับถูกต้อง
พอสังเกตมาเอ๊ะอันนี้มันแปลกๆนะมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้อย่างที่พี่กัดบอกนะครับ
ใช่
โอเคเราก็เลือกเข้าไปเนี่ยนะครับ โอเคเรื่องของ NVDR สแกนมาแล้วจาก100 ตัว
โอ้โห 48ตัว
เหลือ48ตัว
นักลงทุนบอกว่าไม่ไหวนะ
เยอะไปป่ะ <laughs> มันดูเยอะไปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีอีกหนึ่ง
เยอะแล้วเยอะ
criteria หรือเงื่อนไขเนี่ยที่จะมาสแกนกันก็คือมองของเรื่อง dividend yield
อ่า
เพราะมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า safe downside ได้
ถูกต้อง
ตัวไหนที่จ่าย dividend yield ระดับสูงๆอาจจะ 3% ขึ้นไปเนี่ย
อืมอืม
คือต้องบอกยิ่งลงมาเนี่ยถ้า earning เขายัง
เท่าเดิม
deliver ได้เท่าเดิมเนี่ยมันก็จะเปิดไอตัว dividend yield ให้มันแก็ปมันเพิ่มมากขึ้นมันก็เพิ่มความสนใจของนักลงทุนต่างๆมากยิ่งขึ้นด้วย
ตัว dividend เพิ่มขึ้น ถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเรากรองในแง่ของ dividend yield เนี่ยให้เลือกมา sub menu ด้านบนที่ชื่อว่า stat ด้านบนตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือก criteria หรือเงื่อนไขเนี่ยโอ้โหจริงๆมี
โอ้เยอะมากนะ
เยอะมาก PE
อืม
PBV เนี่ยครับอันที่3ก็คือเป็น dividend yield เนี่ยแหละแต่จริงๆเนี่ยลองเล่นดูได้ทั้ง
ครับ
ROE Gross Profit Margin Net Profit Margin Market Cap พวกเนี้ย
อืมเยอะ มาก
มาเลือกได้เลยนะครับ
ครับ
แต่ณวันนี้เราเลือกเป็นที่
ยิว
yield หรือ dividend yield นะครับ yield เนี่ย ก่อนเซตพารามิเตอร์หรือตัวเลขลงไปเนี่ยให้ดูเครื่องหมายด้วยนะ
อ้าว
ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยอันนี้ ก็นั่นหมายถึงว่า
เดี๋ยวจะติดมาเยอะ
<laughs> ใช่ ความหมายก็คือ dividend yield สมมุติ3คือน้อยกว่า 3% อย่างเงี้ยโอ้โหมันเยอะอยู่แล้ว
เออ มันก็เยอะอ่ะเออนะ
แน่นอนแต่
ไม่จ่ายก็ติดอ่ะ
ใช่คือเราจำง่ายๆอะไรที่ยิ่งมากยิ่งดีเนี่ยก็คือเลือกไปที่เครื่องหมายมากกว่า
อืม
นะครับอะไรยิ่งน้อยยิ่งดีอย่าง PE Price to book เนี่ยอาจจะมาเลือกที่เครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยครับเครื่องหมายมากกว่าอย่าง
ครับ
yield ตัวนี้เรา target เราสมมติเป็น 3% ไม่สมมุติแหละเรากำหนดเป็น 3% เลย
กำหนดไว้เลย 3%ประมาณนี้แหละ
เพราะฉะนั้นตัวชุดหุ้นตัวพวกนี้ ต้องจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า 3% ด้วย
3% มาอืม
เนี่ยครับเราก็เลือกเข้าไป นะครับสแกนลงมาจาก48เหลือ 31
อืม ก็พอได้อยู่30ตัวก็พอได้อยู่
ก็อาจจะยังเยอะอยู่ระดับหนึ่งแต่อันเนี้ยเราสามารถมา
อืม
point รายตัวได้ตัวที่มันมีcatalyst
ใช่
ตัวที่มันมี sentiment ที่อาจจะเป็นเชิงบวกในอนาคตได้
ครับ
อันนี้ต้อง ถามอาจารย์กัตแล้วว่า
อืม
ถ้าเนี่ยในชุดหุ้นที่เราเจออย่างหน้าจอเนี้ย เรา คิดว่าตัวไหนบ้างอะพี่ขอสัก2ตัวที่อาจจะมีโอกาส
ถ้าดูจากชุดพวกนี้นะผมก็มองว่า KBank กับ Advance เนี่ยน่าสนใจ
สองตัวนี้เลย
อืม
วันนี้ยังเขียวอยู่ได้เนาะ
อ่า
เนี่ย KBank ลองเข้าไปดูนะครับลองเข้าไปดู KBank แล้วกัน อ่ะเรากดเข้าไปแล้วก็อาจจะดูชาร์ตประกอบก็ได้เนาะว่า ตัว Technical Chart เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับมันถึงจุดที่ เขาเรียกว่าราคามันยืนอยู่ได้แล้วหรือยังหรืออะไรพวกนี้
อันนี้ต้องถอยไปนิดหนึ่งนะจะเห็นภาพมากขึ้น
อ่ะ โอเคซูมเอาออกไป นะครับ
โอเค
โอเคประมาณนี้
จะประมาณนี้นักลงทุนจะสังเกตได้ว่าตัวกราฟเนี่ยมันเป็นลักษณะลงมาทำ double bottom เนาะด้านล่าง แล้วก็เด้งขึ้นมาเห็นไหมฮะคือตลาดหุ้นน่ะลงเซ็ตน่ะลงมาตลอดต่อเนื่องแต่ว่าตัวเนี้ยมันเหมือนมันมีการสร้างฐาน
ใช่นี่ อืม อืม
แล้วหลังจากตรงงบเนี่ยออกมาดีนะคือ3 ออกมาดีเนี่ยเห็นไหมฮะเขาเริ่ม
ครับ ยกโลนะ
เด้งขึ้นใช
มียก่โลบ้าง
นะฮะแล้วก็
นะครับ
ไอ้ที่ผมชอบเลยมัน NVIDIA ทำไมเขาเข้ามาซื้อ
อืมอืมอืม
ขณะที่ตัวอื่นถ้าสมมติเราไปดูเป็นตัวอื่นอย่างเช่น BBL
ครับ
KTB พวกเนี้ย
อืม
ทำไมมันไม่ติดเข้ามา
ใช่
ทำไมมันติดตัวนี้เพราะ
ทำไมตัวนี้เป็น net buy
ถูกต้องอันนี้น่าสนใจนะครับอันนี้อาจจะต้องไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมว่า
อ่ะ อ่า
มันมี ตัวไหนอะไรยังไงที่น่าสนใจในเรื่องของตัวพื้นฐาน
อืม ใช่นะครับ
นะฮะแต่ตัวกราฟนี่ถือว่าใช้ได้เลยฮะกลับตัวขึ้นมาใช้ได้เลย
แล้วก็อย่างที่เราสแกนกันมีปันผลที่มันรองรับด้วยนะ 2-3% อ่ะอย่างน้อยนะตัวพวกนี้คือ
ครับผม
มันก็เป็นเบาะรองรับได้ระดับหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับโอเคอันนี้ตัวแรกที่ฝากเอาไว้ลองไปทำการบ้านต่อดูก็คือตัวKBank นะครับ
ฮะ
แล้วก็เหมือนเดิมตามที่เรา educate กันเสมอนะครับคือการสแกนหุ้นมันไม่ใช่เหมือนสูตรสำเร็จที่ไป
มันไม่ใช่มาม่านะ
ลงทุนได้เลยนะไม่ใช่แบบแกะเทน้ำร้อน <laughs> แล้วก็กินได้เลยคือเราต้องไปทำการบ้านในเชิงลึกต่อแหละ
ต้องทำกันบ้านใช่
นะครับอีกตัวหนึ่งอย่าง Advance ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ คลิกไปที่ตัว Technical Chart ตัวนี้ได้
อันนี้ก็
อืม
จะคล้ายๆกัน ก็คือมันลงมาถึงโซนที่เป็น
อืม
แนวรับของเขา
อืมอืม
เนี่ยนะครับประมาณสักโซนสัก210 215ประมาณนี้
ครับแต่ถ้าดูภาพ
นะ
กว้างขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็อาจจะยังถือว่าอยู่ในเทรนที่ค่อนข้างเป็น up trend นะเนี่ยก็แบบมียก
ใช่
low ขึ้นมาได้
ใช่ครับก็ถือว่าโอเคแต่ว่าก็แน่นอนมันก็โดนตาม
ช่วง อืม
sentiment ตลาดที่มันโดนกดดันลงมานะครับแต่ว่าที่เราสบายใจได้คือ
ใช่ ใช่ อืม อืม
ตอนนี้ที่ลงมาคือเซ็ตลงมาแรงๆเพราะว่าฝรั่งเขาขาย
อืม ครับ
แต่ไอ้หุ้นชุดที่เราเลือกมาให้เนี่ยคือฝรั่งเขาซื้อในรอบ1 เดือน
อืม หนึ่งเดือน
เพราะนั้นมันต้องมีนัยยะอะไรที่ฝรั่งทำไมถึงเลือกซื้อชุดหุ้นพวกนี้ทำไมคุณไม่ขายตามคนอื่นละ
อืม ใช่ เออ
อันเนี้ย
เออ
น่าสนใจ
อันนี้เป็นการแบบสังเกตเนาะว่าแบบเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็อย่างน้อยบวกกับเงินปันผลด้วยมันก็ยังมี
ครับ มันก็โอเคอยู่
รองรับแล้วก็จริงๆในไส้ในของ
นะครับ
Advance เนี่ยเรื่องของภาพการแข่งขันเนี่ยมันก็โอ้โหดูดีขึ้นมาเยอะนะพี่จาก 3 เจ้าเหลือ 2เจ้า
ใช่ใช่ชะลอตัว
นะครับเพราะฉะนั้นARPU หรือรายได้เฉลี่ยต่อเบอร์
ดีขึ้น
ลูกค้ามันดีขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ การแข่งขันอะไรก็ลดลง
นะครับ เพราะนั้นอาจจะ
ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ Q3 ทางกรุงศรีเราก็ทำโต
อืม
Q1Q year on year นะแต่ว่าโตไม่ได้เยอะนะฮะโตบางๆ
อืม อืม ครับโอ้แต่นี่เป็น point สำคัญนะพี่ว่าearning ไม่ได้แย่แล้วก็เพราะฉะนั้น assume ว่าเงินปันผลในปีหน้ามันก็ ก็ยัง maintain ได้อยู่ในผล
ใช่ไม่เพิ่มขึ้นก็เท่าเดิมเพราะนั้นมันก็ควรจะอยู่ประมาณเนี้ย 3-4% ปันผลมันควรจะมี
ใช่ อืม ครับแล้วก็จุด trigger ก็คือเนี่ย NVDR เนี่ยเข้ามาซื้อแล้ว
ใช่
นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น สูตรสแกนดีๆที่มาฝากกันสำหรับลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีกับเรายังไม่ได้เป็นลูกค้ากับเราก็ง่ายๆนะครับก็สแกนตามหน้าจอหรือคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับในการเปิดบัญชี
ครับ
eOpen Account สะดวกรวดเร็วไม่กี่นาทีก็สำเร็จเสร็จสิ้นสามารถ
ครับผม
เข้ามาใช้งานตัวแอปพลิเคชันเข้ามาเทรดกับเราได้เลยนะครับ
ใช่คือต้องบอกแอปพลิเคชันเราเนี่ย
อืม
ครบจบเลย
อืม
ไม่ว่าคุณจะมาสแกนไม่ว่าคุณจะเทรดไม่ว่าคุณจะวาง
อืม
condition order มันทำในนั้นได้หมดเลยมันครบหมด
ใช่มีให้หมด ใช่ครับแล้วก็จริงๆเรามีโอ้โหหลายๆแพลตฟอร์มหลายๆแอปพลิเคชันที่มันตอบสนองความต้องการของนักลงทุนได้อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็เรียนเชิญกันแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการเราเยอะๆด้วยนะครับก็
นะฮะ ครับผม
สัปดาห์นี้เนื้อหาสาระก็คงประมาณนี้นะครับยังไงก็ สุดท้ายเช่นเดิมนะครับอวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ